สวัสดีนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพามาดูเกี่ยวกับการพ่นยาแมลงนะครับว่า สวนทุเรียนนะครับ ใช้ยาเยอะจริงไหมนะครับมีการทำงานเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้ให้ชัดๆเลยนะครับเดี๋ยวดูสเปคคร่าวๆของแปลงนี้ก่อนนะครับว่าสภาพใบสภาพต้นเป็นยังไงแล้วเพื่อนๆและชาวสวนหรือว่าผู้บริโภคจะได้ประเมินถูกนะครับหรือคนที่หาความรู้จะได้ประเมินถูกว่าขนาดต้นแบบนี้ ใช้ยาฆ่าแมลงแบบไหนนะครับ มันใช้เยอะจริงน่ากลัวจริง เหมือนที่เขาพูดกันไหมครับและการกลัวสารเคมีมันเป็นแบบไหน มันน่ากลัวยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอเคนะครับเพื่อนช่วงนี้ ต้นนี้ค่อนข้างจะทำคลิปบ่อยนะครับเพื่อนๆต้นนี้อายุประมาณ11เดือนนะครับปลูกจากกิ่ง130นะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูสภาพต้นสภาพใบสักนิดหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะพามาดูว่าผมใช้ยาฆ่าแมลงยังไงนะครับส่วนนี้หลักการพ่นยาคือพ่นทุก10วันนะครับในตอนนี้พ่นทุก10วัน นะครับ โอเครายละเอียดถ้าใครต้องการ จะรู้ว่าการผสม นี่เดี๋ยวดูสภาพต้นสภาพใบก่อนนะครับ ถือว่าเอาแมลงอยู่เกือบ 100% นะครับ ประมาณสักผมให้ประมาณ80อ่ะ80 ถึง 90% นะเพื่อน ดูจากสภาพต้นนะดูแบบนี้นะครับ เราดูการทำลายของแมลงนะครับนี่ ว่ามีอะไรบ้างเพี้ยไม่ค่อยนะครับ แต่ก็มีบ้างนะครับไม่ใช่ไม่มีเลย ซึ่งมันอยู่ที่เราวางแผนนะครับว่าเรายอมรับสภาพ ได้สักแค่ไหน นี่มานี้นะเพื่อน อ่ะเดี๋ยวเราดูกันก่อน สภาพต้นผมให้ดูแค่ต้นเดียวพอนะครับเพื่อน ต้นนี้อายุ11เดือนนะครับดูสภาพแบบนี้นะ ส่วนต้นนู้น1ปี6เดือนนะครับแต่อันนั้นปลูกจากต้น150คือปลูกจากต้นเล็กอันนี้ปลูกต้นใหญ่ฝ่านะครับมองกันง่ายๆแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวดู ตัวผมเองสูง170เซนนะครับเดี๋ยวเพื่อนดูความสูง การเจริญเติบโตของต้นนี้นะครับ จะได้รู้ว่าการพ่นยาแมลงทุก10วันและการใช้ยาแบบที่ผมใช้อยู่ให้ผลยังไงนี่เพื่อนๆดูแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงผมจะเอายาที่ผมผสมมาให้ดูนะครับ แล้วจะให้ดูวิธีการพ่นยาด้วย นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปตั้งกล้องกันที่ต้นนู้นดีฝ่าครับแล้วเรามองกันที่ทางยาวเนาะ โอเคเพื่อนๆดูนะครับ ที่ผมต้องถ่ายในโซนนี้บ่อยๆนะครับเพราะว่า น้ำถังน้ำอยู่ตรงนู้นนะครับมันใกล้นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะหาว่าเอ๊ะเราเลือกแต่ต้นสวยไหมธรรมชาติของทุเรียนนะครับมันก็มีสวยไม่สวยปนกันนะครับมันไม่ใช่ว่าสวยอย่างนี้ทั้งแปลงนะแต่ผมอาศัยว่าถ่ายเพื่อนๆดูแล้วก็แชร์เรื่องวิธีการดูแลนะครับเราดูกันแบบนี้นะแล้วต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับไม่ใช่ว่าโอ้ยส่วนนี้สวยมากไม่ใช่นะครับ มีทั้งสวยและไม่สวยปนกันนะครับต้นนี้ปลูกจากกิ่งหนึ่ง50 บาทนะครับต้นเล็กตอนนี้อายุ1ปี6เดือนเดี๋ยวเพื่อนๆดูความสูงนะครับเราดูกันตรงนี้คร่าวๆก่อนแบบนี้นะครับ โอเคแบบนี้นะครับเพื่อนๆการเติบโตนะครับผมสูง170นะครับการเติบโตเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทุเรียนทรงพุ่มขนาดนี้ เราจะใช้ยาฆ่าแมลงขนาดไหนผสมแบบไหนนะครับ เดี๋ยว เราไปเปลี่ยนไปอีกด้านหนึ่งเดี๋ยวดูสภาพใบสภาพต้นก่อนนะครับว่าวิธีการฉีดยาฆ่าแมลงที่ผมจะมาแชร์วันนี้ ให้ผลเป็นยังไงเพื่อนดูนะ นี่สภาพแบบนี้นะครับยอด พุ่มแบบนี้นะครับต้นนี้ มีแต่ปุ๋ยทางดินและฮิวมิกเท่านั้นนะครับไม่มีการเติม อาหารทางใบใดๆนะเพื่อนๆนี่ ก็น่าจะเห็นกันหลายคลิปแล้วนะครับเดี๋ยวผมหาทำเล ดีๆตั้งกล้องนะเพื่อนๆจะได้เห็นว่าเวลาเราทำงานในสวนทุเรียนและการพ่นยา พ่นกันแบบไหนนะครับ น่าจะเป็นมุมนี้เนาะ น่าจะเป็นมุมนี้แล้วเดี๋ยวเรามองไปแบบนี้นะครับโอเคเพื่อน เดี๋ยวผมเอาการผสมยาฆ่าแมลงมาให้ดูครับรอแป๊บนึง อ่ะเดี๋ยวตอนนี้เราดูขั้นตอนการผสมยาฆ่าแมลงก่อนนะครับ เดี๋ยวผมดูเฟรม โอเคประมาณนี้โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูการขั้นตอนการผสมยาฆ่าแมลงก่อนนะครับเพื่อนๆสำหรับถังนี้คือถังพ่นยาแบบแบตเตอรี่นะครับใส่น้ำ20 ลิตรนะครับเดี๋ยว สำหรับยาที่จะใช้ในวันนี้นะครับเพื่อนๆคือตัวนี้ นะครับอะบาเมกตินนะครับตัวเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับผม สภาพต้นสภาพใบที่เพื่อนๆเห็นอยู่เมื่อกี้นะครับเราอ่านข้างขวด ตอนนี้ผมผสมน้ำไปแล้วนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะครับผมใส่เครื่องป้องกันแล้วแต่ตอนนี้มันต้องพูดไมค์นะครับเลยยังไม่ได้ใส่นะครับ การใช้งานก็ง่ายๆครับ30 มิลลิลิตรต่อน้ำ20 ลิตรนะครับตัวนี้คืออะบาเมกตินนะครับ ใช้ตัวเดียวไม่ต้องผสมอะไรทั้งใดๆทั้งสิ้นนะครับเดี๋ยวเราดูปริมาณการใช้นะว่ามันจะมากน้อยยังไง สำหรับเพื่อนๆดูนะครับ นี่ นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับยาฆ่าแมลง10 วันทั้งสวนนี้นะครับ นี่ทั้งสวนนี้เลยทั้งแปลงนี้เราใช้ยาฆ่าแมลงอยู่เท่านี้นะครับ นี่30 ml ต่อน้ำ20 ลิตร นะครับ ทั้งสวนนี้มีทุเรียนอยู่190 ต้นนะครับ90 ต้น สภาพใบสภาพต้นก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ถือว่าเป็นทุเรียนพุ่มกลางกลางเล็กกลางเล็กไปถึงกลางนะครับกำลังตั้งพุ่ม ใช้อยู่เท่านี้นะครับ ไม่ต้องผสมตัวอื่นๆใดๆนะครับสำหรับทุเรียนผม และใช้อะบาเมกติน เกือบทุกรอบในการพ่นยานะครับแต่วิธีและเทคนิคอันนี้มันค่อนข้างขัดกับหลักวิชาการนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจก็ต้องตามอีกคลิปหนึ่งนะครับเพราะว่า คลิปนั้นจะบอกรายละเอียดไว้ค่อนข้างลึกนะครับเพื่อนๆดูการพ่นยานะครับ โอเคผมจะพ่นให้ดูประมาณครึ่งแถวนะครับแล้วเดี๋ยว โอ้โห จะต้องทำไงครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆ ใช้น้ำ น่าจะพอดี 20 ลิตรพอดีนะครับสำหรับแปลงนี้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อน